สำบายดี สวัสดีครับพี่น้องครับ พบกับบ่าวยะออนทัวร์ครับผมพี่น้องครับ มาครับพี่น้องครับผม มื้อนี้บ่าวยะออนทัวร์พี่น้อง พาพี่พาน้องกินข้าวแล้วครับผม วันนี้ได้เมนูแกงเปรอะพี่น้อง นี่ เฮ็ดเองพี่น้อง เรียบร้อยแล้วนะพี่น้อง นี่นะครับ โอ้ ข้นๆ เลยพี่น้อง มา พาพี่พาน้องลงมือพี่น้อง เท เท เทนะครับ เทเลยพี่น้อง เทมันเบิดเนี่ย โอ้โห พี่น้อง เทใส่จานเรียบร้อยแล้วพี่น้องครับผม นี่พี่น้อง เต็มถ้วยเต็มจานนะครับ โอ้ย พี่น้อง ข้าวสวยพี่น้อง มา เอิ้นพี่เอิ้นน้อง เอิ้นแม่ป้าพ่อลุงครับผม กินข้าวไปนำกันครับผม ไปครับ แกงเปรอะ สายหน่อไม้ สดฮ้อนๆ พี่น้อง แซ่บ คำใหญ่ๆ บวบพี่น้อง แซ่บ มาครับ มาครับพี่น้องครับผม พี่น้องทางโลกออนไลน์ พี่น้องต่างประเทศต่างจังหวัด เอ้า กินนำบ่าวยะ นี่พี่น้อง คำใหญ่ แซ่บ คำใหญ่ แซ่บหลาย มาเด้อ มาเด้อครับ คำใหญ่ๆ พี่น้อง หน่อไม้อ่อนๆ พี่น้อง หน่อไม้สดอ่อนๆ ต้มใส่ยานาง มีผักขา มีฟักทองนะครับ บักอึพี่น้อง มีฟักทองพี่น้อง แล้วมีบวบนะครับ แซ่บพี่น้อง ลองเฮ็ดเบิ่ง เมนูนี้บ่าวยะใส่เครื่องหลายพี่น้อง ก็สิเบิดงบค่อนข้างหลายนะครับ 200 พี่น้อง เมนูนี้นะครับ หมดตังค์ 200 เลยครับ ครบเครื่องแซ่บ บางคนมันใส่หอนเห็ดมันพี่น้อง อาหารบ้านๆ แต่แซ่บ กินแต่หมูแต่ไก่หลายพี่น้อง กินแต่หมูแต่ไก่หลาย แต่ปงแต่ปลาหลาย เนี่ยครับ บ้านๆ ใช่แหละ นี่ หน่อไม้ บักเขือ บักแตง บักบวบ โอ้ แซ่บนะครับ เนาะ ข้าวก็เบิด ข้าวนี่มีส่ำใดเบิด เนาะ เอา คำใหญ่ๆ แซ่บครับ สำหรับพี่ๆ น้องๆ นะครับ ที่สิส่งวัตถุดิบหรือว่าส่งอาหารการกิน ส่งผักส่งหมี่มาให้บ่าวยะรีวิวให้ หรือว่ามาให้บ่าวยะทำอาหารให้ดูนะพี่น้อง ส่งมาเลยนะครับผมนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายในการทำคลิปนะครับผม ส่งมาเลยนะครับผม รีวิวให้ฟรีนะครับผม แล้วมื้อนี้บ่าวยะพาพี่พาน้องกินนี่พี่น้อง เมนูนี้แกงเปรอะพี่น้อง ใส่ผักขานะครับ ชะอมเรานะครับพี่น้อง บักอึ แล้วก็มีบักบวบพี่น้อง โอ้ย ข้นๆ สูตรบ่าวยะนี่พี่น้อง แซ่บหลายๆ นะครับ ถ้าเกิดบ่าวยะกินบ่ดี กินบ่สุภาพ กินมูมมาม กราบขอโทษขออภัยพี่ๆ น้องๆ สู่ผู้สู่คนนะครับผม ขอโทษหลายๆ นะครับ เป็นเพียงคอนเทนต์นะครับ กินให้สนุกให้เฮฮาพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์บ่าวยะพี่น้อง จะได้มีเงินพี่น้องมาทำคลิปดีๆ นะพี่น้อง ให้พี่น้องเขาเบิ่งนะครับ วันนี้บ่าวยะออนทัวร์สำบายดี สวัสดีครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผม ไปครับ